มีผลวิจัยวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ที่ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ของอังกฤษนะครับพบว่าไฟเซอร์และแอสตราเซเนกามีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อสายพันธุ์เดลต้าได้แต่ต้องฉีดให้ครบสองเข็มครับ งานวิจัยชิ้นนี้ระบุว่าวัคซีนของไฟเซอร์และแอสตราเซเนกาถ้าฉีดครบสองโดสแล้วจะมีประสิทธิภาพในการต้านโควิดสายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์ที่พบครั้งแรกในอินเดียป้องกันได้ดีเทียบเท่ากับการป้องกันเชื้อสายพันธุ์อัลฟาหรือว่าสายพันธุ์อังกฤษซึ่งเป็นสายพันธุ์หลักที่มีการระบาดก่อนหน้านี้ การฉีดไฟเซอร์สองโดสจะป้องกันเดลต้าได้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสายพันธุ์อัลฟาที่ป้องกันได้ถึง เก้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ถ้าเราฉีดแอสตราเซเนกาสองโดสจะป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากรายงานฉบับก่อนหน้านี้ที่บอกว่าป้องกันได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แอสตราเซเนกายังสามารถป้องกันสายพันธุ์อัลฟา เจ็ดสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้ที่ระบุว่าอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับงานวิจัยเน้นย้ำว่าต้องฉีดสองเข็มเพราะถ้าเกิดฉีดเข็มเดียว ทั้งแอสตราเซเนกาและไฟเซอร์จะสามารถป้องกันเชื้อเดลต้าได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ